รุมสองเลข อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง แก้บนศาลแม่ฮันนี่ พี่สาวราชินีหมอลำกอบทั้งน้ำตา มืดฟ้ามัวดินปรากฏการณ์ยากจะได้เห็น รุมสองเลข อุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง คนเชื่อแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิด แก้บนฮันนี่ ศรีอีสาน ให้โชคซีงวดติด พี่สาวราชินีหมอลำผู้ล่วงลับกอบทั้งน้ำตา จากกรณี YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไลฟ์สด ปรากฏการณ์ยากที่จะได้เห็นแบบนี้ อุ๋งอิ๋งขีดกลางบอสโจ ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีสะเกษขณะนางเอกหมอลำสาวน้องใหม่ อุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง จากคณะหมอลำขวัญใจแฟนๆเดินทางไปแก้บนที่ศาลฮันนี่ศรีอีสานจังหวัดศรีสะเกษจุดที่อดีตราชินีหมอลำชื่อดัง เกิดอุบัติรถคอย่ามเสียชีวิตท่ามกลางแฟนคลับของอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง หรืออุ๋งอิ๋ง รัตนพร อุทุม นางเอกสาวหมอลำน้องใหม่ที่กำลังมาแรง และเชื่อกันว่าเป็นแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิดด้วย เดินทางมาที่ศาลฮันนี่ศรีอีสาน เข้าไปกราบอแม่ฮันนี่ และขึ้นร้องเพลงบนรถแห่ท่ามกลางแฟนคลับมืดฟ้ามัวดินแน่นศาลแม่ฮันนี่ รถติดยาวเหยียดทั้งนี้เจอพี่สาวแม่ฮันนี่ซึ่งเดินทางมาจากกาฬสินธุ์อยากมากอด น้องหนูมออิง และได้กอด น้องหนูมออิง ทั้งน้ำตาถึงศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน เลยส่วนที่แฟนหวยรอคอยส่องเลข น้องหนูมออิง จับเลขปิงปองสามตัว แบ่งกันจับคนละเลข โดยน้องหนูมออิง บอสโจ และปู่ทำพิธีปรากฏว่าได้เลขหกขีดกลางสองขีดกลางห้าโดยตุงมออิง จับได้เลขห้าเลขสุดท้าย บอสโจจับได้เลขสองและตูจับได้เลขหกโดยแฟนหวยมาขอเลขล่าสุดเผยว่าแม่ฮันนี่ให้โชคมาสี่งวดติดแล้ว